สวัสดีค่ะ แผนรักลวงใจตอนที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจแปลที่หน้าอ่ะครับ เดี๋ยวจะแปะลิ้งค์ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ เข้าไปให้กำลังใจผู้แปลหรือสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย นี่คือกุญแจทั้งหมดของบ้านหลังนี้ เธอสามารถเข้าออกได้ตามต้องการ รหัสผ่านคือ หนึ่งเก้าหนึ่ง ส่วนอันนี้คือกุญแจห้องใต้หลังคา บางครั้งเสี่ยวเปาชอบไปซ่อนตัวอยู่ในนั้น เพราะงั้นเธอควรจะเก็บไว้กับตัว และอันนี้ก็คือ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน คุณให้กุญแจกับฉัน คุณไม่กลัวว่าฉันจะยกเขาบ้านคุณทั้งหลังหรือไง เธอต้องการอะไรก็บอกแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอขนเอง เอ๊ะ แต่นี่จะบ้าไปแล้ว เธอควรเก็บกุญแจรถคันนี้ไว้ด้วย เพราะมันจะสะดวกเวลาเธอต้องออกไปทำงานข้างนอก โอ๊ย ความรู้สึกแบบนี้มันอะไรกัน ฮ่า ลืมมันซะเถอะ หนิงซี เวลาของพวกเรายังอีกเยอะ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ เพื่อ ฮัลโหล คุณว่าอะไรนะ งานเปิดกล้องจะเริ่มตอนเที่ยง ทำไมคุณไม่โทรบอกฉันล่วงหน้าก่อน ฉันยังต้องใช้เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าและแต่งหน้า ตึ๊ด นางบ้าช้างลี่ เสี่ยวเปา หนูไม่ควรเรียนรู้คำพูดเมื่อตะกี้นะ เข้าใจไหม ดีมาก เกิดอะไรขึ้น ก็งานเปิดกล้องที่จะเริ่มตอนเที่ยงตรง จากที่นี่ถึงสถานที่จัดงาน ต้องใช้เวลาอย่างน้อย ห้าสิบ นาทีกว่าจะไปถึง จะให้ฉันไปโดยไม่ได้แต่งหน้างั้นเหรอ อ่า นี่มันฆ่าฉันชัดๆ มันทำไมงั้นเหรอ เธอน่ะ สวยที่สุดอยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณสำหรับคำเยินยอนะคะ แต่ในกรณีนี้ อย่างน้อยก็ต้องแต่งหน้าเพื่อให้เกียรติสถานที่บ้าง งั้นรอสักครู่ ฉันให้เวลาสิบนาที รีบมาถึงที่นี่ให้ไวที่สุด ทำไมฉันรู้สึกเหมือนเขากำลังทำสิ่งสำคัญบางอย่าง ณ สถานที่จัดงานเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่อง เทียนเชี่ย เสี่ยวลั่ว นี่คือครั้งที่สองแล้วสินะ ที่คุณและโจซีได้ร่วมแสดงกันอีกครั้ง ไม่ทราบว่าตลอดเวลาที่ร่วมงานกัน คุณไม่เคยมีความรู้สึกดีๆกับโจซีเลยงั้นหรือคะ โจซีเป็นคนที่น่าสนใจมาก แต่ฉันไม่มีพื้นที่ให้หัวใจดวงที่สองหรอกนะคะ เราทุกคนต่างก็รู้ว่าเลดี้หนิงได้มอบหัวใจให้กับคนอื่นไปแล้ว ดังนั้นผมจึงไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นอีก ผู้กำกับกัว ฉันได้ยินมาว่าเจียชิงชิงไม่ได้รับการคัดเลือกให้เล่นบทบาทสำคัญ นั่นเป็นเพราะว่าเธอสวยไม่พองั้นหรือคะ อ๋อ ใช่แล้ว ฉันยังไม่เห็นคนที่รับบทเมิ่งฉาเกอร์เลย เธอจะมาที่นี่หรือเปล่า เธอจะมาที่นี่ แล้วทุกคนก็จะรู้ในไม่ช้า นั่นไง เห็นไหม ผมยังพูดไม่ทันขาดคำเลย ก็แค่ถังขยะที่ไร้ประโยชน์ คุณหนิง ชุดที่คุณใส่เป็นชุดระดับไฮเอนด์ที่ออกแบบโดยคาร์ลเกอร์เฟลหรือเปล่าคะ สไตลิสต์ของคุณคืออาเธอร์ใช่ไหม ไม่ ไม่น่าเป็นไปได้ เธอเป็นนักแสดงหน้าใหม่เท่านั้น แล้วเธอจะมีสไตลิสต์ชื่อดังขนาดนั้นได้ยังไง เป็นไปได้ไหมนะ ที่คนเหล่านี้จะมีดวงตาที่เหมือนกับเวทมนต์ รู้ไปซะทุกเรื่องจริงๆ คุณ คุณจะให้เขามาแต่งหน้าให้ฉันได้ยังไง คุณไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นนักแสดงสังกัดซิงหุย แล้วยังไง เธอจะยอมหรือไม่ยอมมันก็ขึ้นอยู่กับเธอ อืม ได้ <sighs> ไม่รู้ว่าพวกเขาจะคิดยังไง ถ้าพนักงานเขารู้ว่าเจ้านายของเขาใช้พนักงานตัวเองไปแต่งหน้าให้นักแสดงของสังกัดอื่น คุณหนิง คุณคือนักแสดงหน้าใหม่ของวงการบันเทิงนี้ใช่หรือเปล่าครับ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ เลดี้หนิงก็ถือได้ว่าเป็นมืออาชีพในวงการบันเทิงนี้เหมือนกัน จริงหรือครับ แล้วคุณเคยเล่นบทบาทไหนมาก่อนงั้นเหรอ ฮึ การถ่ายภาพยนตร์เป็นงานที่ฉันชอบมากที่สุด ในสายตาฉันไม่ว่าบทไหนๆ จะสูงหรือต่ำก็สำคัญเหมือนกัน แต่ถ้าพวกคุณสนใจแต่บทบาทนักแสดงหลักกันหมด แล้วจะมีบทจิ้งจอกสาว หญิงชราชั่วร้าย และนางร้ายโหดๆไปทำไมกันล่ะคะ ไม่เลว เป็นคำพูดที่น่าพอใจมาก ไม่ทำให้คนฟังรู้สึกเสียใจเลย ด้วยระดับมันสมองและ ไอ คิว ของเธอ นายมีความคิดเห็นยังไงล่ะ บางทีบริษัทซิงหุยอาจจะตาบอดไปแล้วละมั้งครับ ถึงได้มองข้ามคนเก่งๆแบบเธอคนนี้ หนิงซี่ เธอไปได้ชุดนี้มาจากที่ไหน อย่าหวังว่าบริษัทจะตามมาจ่ายย้อนหลังให้เธอนะ และอีกอย่าง ใครเป็นคนบอกเธอว่าบทตัวประกอบสำคัญเท่ากับบทนักแสดงหลัก เธอเป็นแค่นักแสดงสมทบ เธอรู้กฎเกณฑ์พวกนี้หรือเปล่า ใครเป็นคนบีบบังคับให้ฉันมางานจนวินาทีสุดท้ายกันล่ะ และเพราะแบบนั้น ฉันจะทรยศความตั้งใจของคุณได้ยังไง จริงไหม เธอ เธอควรจะรู้ว่าเสี่ยวลั่วไม่สามารถที่จะดื่มไวน์ในงานได้ เพราะงั้น เธอจะต้องเป็นคนดื่มแทนเธอเข้าใจไหม เอาไวน์เทใส่หน้าเธองั้นเหรอ ฉันคิดว่าฉันทำได้นะ <laughs> เธอ นักแสดงนำหญิงทั้งสองของเราไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ทั้งคู่ยังมีนามสกุลที่เหมือนกัน และก็มาจากบริษัทเดียวกันอีกด้วย ทั้งๆที่ประธานหนิงงานก็ยุ่งมากแท้ๆ แต่ก็ยังสละเวลามางานพวกเรา ทางทีมงานทั้งหมดรู้สึกเป็นเกียรติจริงๆ ผู้กำกับกัว คุณสุภาพเกินไปแล้ว ผมยังต้องขอความช่วยเหลือจากคุณอยู่นะ หืม ลืมไปเลยว่าฉันกำลังเลิกบุหรี่อยู่ เถากลัวเป็นที่เคารพนับถือของเรา ปกติลูกสาวคนนี้ยุ่งมากจนไม่ค่อยมีเวลากลับบ้าน ถ้าผมไม่ได้มาที่นี่ เกรงว่าพ่ออย่างผมก็คงยากที่จะได้เจอเธออีก โอ้ คุณพ่ออย่าน้อยใจไปเลย ฉันจะกลับบ้านไปทานข้าวกับคุณพ่อในค่ำคืนพรุ่งนี้ ฮ่า การเล่นละครพ่อลูกนั่นไม่เหมือนใครเลยจริงๆ ประธานหนิงมาหาฉันแบบนี้ ไม่กลัวคนอื่นเขาจะคิดว่าคุณหวังอะไรในตัวดิฉันงั้นเหรอคะ หุบปาก แกมันไร้ยางอายไร้การศึกษา ไร้การศึกษา แน่นอนว่าฉันมีคนที่คอยให้การศึกษากับฉันอยู่ แต่โชคไม่ดีที่คนจะให้การศึกษา หรือก็คือพ่อของฉันเขาไม่อยู่ซะแล้ว เพราะงั้นฉันยังหวังว่าประธานหนิงจะเห็นใจและให้อภัยฉันคนนี้ด้วย นี่แก อะไรกัน ยังคิดจะตบตีฉันเหมือนเมื่อก่อนอีกงั้นเหรอ แกต้องปฏิเสธที่จะเล่นบทนี้ซะ อย่ามาทำให้ฉันต้องขายหน้าอีก จะจัดการกับฉันคนนี้งั้นเหรอ คุณคิดว่าคุณเป็นใคร อ๋อ ลืมไปแล้ว คุณคือประธานหนิง พอเห็นฉันคนนี้อีกครั้ง ก็คิดจะใช้อำนาจของตัวเอง บังคับฉันเหมือนเมื่อก่อน หรือจะปล่อยให้เสี่ยวลวกมาใช้กลอุบายโง่ๆกับฉัน งั้นเรามาดูกันว่าคุณและเธอจะทำยังไง ถึงจะเตะฉันออกจากวงการบันเทิงได้ หนิงซี ฉันได้ยินพ่อพูดมาว่า เขาไม่ต้องการคาดหวังกับคนอกตัญญูอย่างเธอ ดูท่าทางเขาจะโกรธเธอมากเลยนะ ตอนนี้ฉันไม่อยากให้เรื่องมันยากหรอกนะ แต่ใครกันล่ะ ที่ทำให้พ่อหัวเสียได้ขนาดนั้น เธอควรจะออกไปจากวงการนี้ เท่าที่จะทำได้ดีกว่า ฮึ เยียน พี่เยียน พี่มาที่นี่ทำไมกัน พี่ไม่ได้บอกฉันหรอกเหรอ ว่าจะให้ฉันไปหาพี่น่ะ ข้างนอกฝนตกหนัก เพราะงั้นพี่เลยไม่ค่อยไว้ใจ เสี่ยวซี เธออยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอ ด้านหน้าโรงแรมฝนตกอย่างหนัก เสี่ยวซี ข้างนอกฝนตกหนักมาก ให้ฉันไปส่งไหม ฝนตกหนักโทรหาแท็กซี่ก็คงไม่มีใครว่างมารับ คุณหนิงไม่จำเป็นต้องเกรงอกเกรงใจกันก็ได้ อ่า พี่เยียน พี่ขับรถอะไรมา ถ้าเป็นรถแข่งที่นั่งก็คงไม่พอแล้ว ข้างนอกอากาศหนาวมาก รีบกลับบ้านกันเถอะ นั่นมันลู่ถิงเซียวอีกแล้ว หนิงซี เธอมีอะไรดีกันแน่ ข้าลือหาตระกูลลู่ ทำไมเธอถึงดื่มหนักขนาดนี้ ฮึบ อย่าคิดว่าจะหยุดฉันคนนี้ได้นะ เป้าหมายมันมีไว้พุ่งชนไงเล่า <sighs> เหนื่อยใจ นายเป็นใคร ลู่ถิงเซียว อย่ามาโกหกฉัน ที่ ที่นี่ คือห้องน้ำผู้หญิงนะ ลู่ถิงเซียว ไม่มีทางเข้ามาในนี้หรอก ฉันไม่ได้โกหกเธอ นาย นายเป็นคนไม่ดี ฉันไม่ไป ฉันไม่ไปกับนาย งั้นต้องทำยังไง เธอถึงจะเชื่อ เอาบัตรประชาชนของนายมาให้ฉันดู โอ้ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้โกหกเธอ ลู่ ลู่ ลู่ถิงเซียว โอ้ นายคือลู่ถิงเซียวจริงๆด้วย ไปได้หรือยัง ไม่ ฉันไม่ไป นายมันจอมปีศาจที่โหดร้าย ฉันไม่ไป ฉันจะไม่ไปกับนาย พื้นมันเย็นนะ รีบเข้าบ้านได้แล้ว อ้า แม่จ๋าช่วยหนูด้วย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องแผนรักลวงใจตอนที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพจแปลที่หน้าอ่ะครับ อย่าลืมนะคะว่าแปะลิ้งค์ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้านล่าง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ